มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะลูกค้าทุกคน ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัว สี่สิบสี่จุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า Made in Poland ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท Made in Poland ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะ สีเข้มมากเลยนะครับลูกค้าตัวนี้นะฮะลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสภาพกางเกงจากทางร้านเรานะครับส่วนใหญ่เลยนะครับทางร้านเราเนี่ยจะเอากางเกงที่แบบว่าคัดหัวกระสอบมาแล้วมาขายให้กับลูกค้านะฮะแล้วทางร้านเราจะคัดแยก ตามสภาพของกางเกงแต่ละตัวอีกทีหนึ่งนะฮะว่ากางเกงตัวนี้ สภาพประมาณนี้คุณภาพเท่านี้ก็จะขายราคานี้นะฮะทางร้านเราจะจะมาคัดแยกให้อีกทีหนึ่งนะฮะ กางเกงตัวนี้นะครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะเป็นรุ่นเป็นป้ายหนังแท้นะฮะลูกค้าป้ายตัวนี้ไม่ใช่ป้ายประเกนนะฮะเป็นป้ายหนังแท้แล้วก็ป้ายเดทแท็บสกรีนลีวายนะฮะลูกค้า สวยๆเข้มๆเลยนะฮะเนี่ยนะครับดูเฉดสีด้านหลังแล้วก็มาดูด้านหน้ากันนะฮะ ย้ำอีกทีขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ เป็นสีบลูยีนเข้มๆเข้มมากเลยนะครับลูกค้ากางเกงตัวนี้ ป้ายเรดแท็บอยู่ครบป้ายต่างๆอยู่ครบนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดด้านในนะฮะภายในว่ามีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวดูที่ปลายขาก่อนเลยนะครับ งานปลายขานะฮะ งานปลายขานะครับลูกค้าตัวนี้จะเป็นงานปลายขา ฟอกเดิมนะฮะเป็นการเย็บแบบลูกโซ่นะฮะ แต่เป็นงานปลายขาฟอกเดิมเย็บแบบลูกโซ่สวยๆแน่นๆเลยนะฮะเนี่ยนะครับสวยๆเข้มๆเลยนะฮะกางเกงตัวนี้ เฉดสีนะฮะเฉดสีของกางเกงไม่ต้องเป็นกังวลครับในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับ เข้มมากเลยนะฮะลูกค้าเนี่ยนะฮะ สวยๆเข้มๆเข้มกว่านี้ไม่น่าจะมีอีกแล้วนะฮะสำหรับกางเกงยีนนะฮะ กลุ่มกางเกงยีนเขาก็จะมีเฉดสีประมาณที่ว่า จะมีสีบลูยีนกลางๆแล้วก็สีบลูยีนอ่อนๆสีบลูยีนเข้มๆถ้าในกลุ่มนี้ก็จะเป็น เฉดสีบลูยีนเข้มๆนั่นเองนะฮะลูกค้าเนี่ยนะครับเป็นสีด้านหลังนะครับลูกค้า ส่วนสีด้านหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูสีด้านหน้านะเนี่ยนะครับ มาดูสีด้านหน้ากันนะครับกางเกงตัวนี้นะครับ ท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้นะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าอยู่นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ตรงไซส์ท่านไหนนะฮะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ย้ำอีกทีนะครับกางเกงตัวนี้ขนาดเอววัดจริงสามสิบหกนิ้วยาวทั้งตัว สี่สิบสี่จุดห้า นิ้วปลายขา แปดจุดห้า นิ้ว Made in Poland ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเป็นงานปลายขาลูกโซ่นะครับ ลูกค้าทุกคน เย็บแบบลูกโซ่ทั้งเกือบจะทั้งตัวนะฮะภายด้านในอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นลายเย็บแบบลูกโซ่นะฮะยกเว้นขอบเอวบนนะฮะจะเป็นงานเย็บแบบซิงเกิลนั่นเองนะฮะ มาดูรายละเอียดด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะรายละเอียดด้านในก็จะ เป็นรุ่นป้ายแคร์สี่ใบนะครับลูกค้าเป็นรุ่นป้ายแคร์สี่ใบ ป้ายแคร์เยอะมากนะฮะรุ่นนี้ถ้าเป็นป้ายแคร์สี่ใบก็จะเป็นกางเกงยุคหลังๆเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรีไวมาจากยุโรปหรือว่ามาจากประเทศไหนนะฮะถ้าป้ายแคร์เยอะๆนี้โดยส่วนใหญ่เลยจะเป็นหลังปีพศสองพัน ขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ ป้ายแคร์ใบที่หนึ่งเขาก็จะบอกที่มานะว่า made in อะไรนะครับใบที่สองใบยาวๆนี้ บอกวิธีเก็บรักษาใบที่สามก็จะบอก ใบที่สี่นะฮะก็จะบอกวันเดือนปีที่ผลิต บอกเลขรหัสผ้าบอกเลขรหัสสถานที่ผลิตนะฮะ ใบสั่งซื้อสั่งจ้างแล้วก็ขนาดไซส์นั่นเองนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับผมย้ำให้อีกทีนะฮะเน้นที่ขนาดวัดจริงกันนะครับลูกค้า ขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัว สี่สิบสี่จุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า made in โปแลนด์ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทตรงไซส์ท่านไหนนะครับอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณครับ